สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมีเทคนิคดีๆ เฮาสิพามาเฮ็ดแนวอ่อยไฟครับ ผู้ใดมีถาดไข่เก่าๆนี่ครับแบบนี้ ถาดไข่เก่าๆที่เฮากินเบิดแล้วนะครับ ทุกครัวเรือนอาจจะมีนะครับ และผมสิพามาเฮ็ดแนวอ่อยไฟครับพี่น้อง มาเลยครับ สิเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับขั้นตอนแรกเฮาก็คือ ทุกครัวเรือนบ้านเฮาก็คือเฮามักทอดไข่หรือว่าทอดหยังไว้เนาะครับ เฮาก็สิมีน้ำมันถิ่มแบบนี้ครับ เฮาอย่าไปถิ่มไสเด้อครับ นี่มาใส่ถาดไข่แบบนี้เลยครับ เฮามาราดใส่ถาดไข่นี่ครับ เพราะน้ำมันเก่าเฮานี่มันสิเป็นสามารถเป็นเชื้อเพลิง สามารถเอาไปอ่อยไฟได้ครับพี่น้อง เราต้องใส่แบบนี้ลากไปมันทั่วนะครับ แล้วมันก็จะซึมเข้าไปในกระดาษของเฮานี่แหละ อ่า ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วครับพี่น้อง เขย่าเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง พอเฮาได้ตามที่เฮาต้องการแล้วนะครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งประสิทธิภาพว่าสิไหม้ดีปานใดมาเลยครับ อ่า นี่ครับถาดไข่ที่ผมเฮ็ดไว้แล้ว มาลองเบิ่งครับพี่น้องว่ามันติดดีปานใดลองเลย ขออนุญาตนะครับ แล้วก็จุดไฟ ติดแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ติดโดน ติดทนผมครับพี่น้อง ไปแล้วครับเอาก็อ่อยไปเลย ใช้ไม้อ่อยลงไป แล้วก็ทาน โอเคครับ อ่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี้นะครับ นี่ครับสาระดีๆ จากถาดไข่เก่าและน้ำมันพืชเก่าๆ สามารถออยไฟได้ครับ อย่าไปถิ่มนะครับ สวัสดีครับ